วันนี้เราจะมาต่อไวยากรณ์กันอีกนิดนึง แล้วก็ดูพาดหัวการหาเสียงของที่นี่กันสักหน่อยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาต่อไวยากรณ์ของบทที่ สิบเอ็ด ในหนังสือมินนาโนะนิฮงโกะกันอีกสักนิดหนึ่งเพราะจะจบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะดูพาดหัวเกี่ยวกับการเลือกตั้งในเขตของผมกันสักหน่อยครับ เริ่มจากไวยากรณ์ที่ต่อจากเมื่อวานคือคำแสดงปริมาณหรือว่าจำนวนระยะเวลากับคำช่วยนิแล้วก็ใช้คำว่าไกที่แปลว่ากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วก็บวกกับคำกริยาครับก็คือระยะเวลานิไกแล้วก็คำกริยาครับใช้รูปประโยคนี้เนี่ยเอาไว้เพื่อบอกความถี่ความบ่อยในการทำกริยานั้นๆครับ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเราไปดูภาพยนตร์เดือนละสองครั้งนะ หรือว่าผมเนี่ยทำพอดแคสต์สัปดาห์ละห้าครั้ง หรือว่าเราฉลองวันเกิดปีละครั้งอย่างนี้ ก็ใช้รูปนี้แล้วก็กี่ครั้งกี่ครั้งก็นั่งไกลแล้วก็คำกริยาครับ ยกตัวอย่างเช่นいっかげつににかい映画を見ます。いっかげつににかい映画を見ます。ชมภาพยนตร์เดือนละสองครั้ง ก็จะเห็นว่า いっかげつににかいอ่าเดือนละสองครั้งคือตรงนี้ครับ ต่อมา週にごかいポッドキャストを作ります。週にごかいポッドキャストを作ります。ทำพอดแคสต์สัปดาห์ละห้าครั้ง อย่างนี้เป็นต้น年に誕生日祝いを一回します。年に誕生日祝いを一回します。ฉลองวันเกิดปีละหนึ่งครั้ง อันนี้ใช้เน่นนิแล้วก็อีกไกไปอยู่ข้างหลังนู่นเลยครับ แล้วอันนี้ทุกหลายๆคนน่าจะทำแต่บางคนอาจจะแบบอดอาหารนิดๆหน่อยๆ ก็อาจจะไม่ครบสามครั้งก็คืออิจินิจิซังไกโกฮังโอทาเบมัสอิจินิจิซังไกโกฮังโอทาเบมัสกินข้าววันละสามมื้อ ต่อมาคำแสดงปริมาณหรือว่าจำนวนบวกกับคำว่าดาเกะหรือจะใช้เป็นคำนามกับคำว่าดาเกะก็ได้ครับคำว่าดาเกะเนี่ยแปลว่าเพียงเท่านั้น เอาไว้วางไว้หลังคำแสดงปริมาณจำนวนหรือว่าคำนามก็ได้ครับ เพื่อบอกว่ามีแค่จำนวนเท่านี้แหละ หรือมีแค่สิ่งนี้เท่านั้นแหละ ทีนี้มาดูวิธีการใช้กันครับ ในหนังสือเขายกตัวอย่างไว้สองประโยคครับ パワー電気に外国人の社員が一人だけいます。パワー電気に外国人の社員が一人だけいます。แปลว่าบริษัท Power เดงกิมีพนักงานชาวต่างชาติเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ในที่นี้เขาใช้ฮิโตริดาเกะ ฮิโตริดาเกะหนึ่งคนเท่านั้นครับ อันนี้เป็นสิ่งที่บริษัทในญี่ปุ่นต่างๆก็อยากจะได้ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานที่บริษัทด้วยครับ ตอนผมไปฟังสัมมนาการหางานเนี่ย ก็จะมีบริษัทต่างๆมาให้ข้อมูลว่าเนี่ยบริษัทเราก็พยายามรับชาวต่างชาติด้วยนะ แต่ว่า requirement เขาสูงมากเลยครับพูดตรงๆ คือเขาอยากได้ชาวต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษได้อย่างหนึ่งแล้วจะได้เป็น เป็นกับเป็นสะพานเชื่อมบริษัทญี่ปุ่นไปข้างนอกประเทศใช่ไหม แต่ว่า requirement ของเขาคือต้องสื่อสารกับคนญี่ปุ่นในบริษัทได้ด้วย นั่นก็คือเขาก็จะ เอาภาษาญี่ปุ่น เจ แอล พี ที เอ็น หนึ่ง วางพื้นไว้เลยว่าคุณจะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในการสื่อสารภายในบริษัทครับ เพราะฉะนั้น ที่ผมทำพอดแคสต์ทุกวันนี้ก็ยังห่างไกลกับ เอ็น หนึ่ง มาก ถ้าใครอยากจะมาทำงานที่ญี่ปุ่นไม่ต้องรอพอดแคสต์ผมไปเรียนเองได้เลยครับ จริงๆ อันนี้พูดจากใจจริงเลย เพราะว่า ถ้าทำด้วยสปีดอย่างนี้เนี่ยผมว่าอีกหลายปีเนี่ยกว่าจะครบ เอ็น หนึ่ง ครับ ต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่งครับ休みは日曜日だけです。休みは日曜日だけです。วันหยุดมีแต่วันอาทิตย์เท่านั้น ในที่นี้ใช้日曜日だけ日曜日だけมีแต่วันอาทิตย์เท่านั้น หรือว่าถ้าอยากจะบอกว่าเฮ้ยมีแต่เธอนะอะไรอย่างนี้อ่าเอาเป็นประโยคสั้นๆไปก่อนละกัน ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปภาษาผสมกับอะไร แต่ว่าบางทีน่าจะเจอในเนื้อเพลงบ้างแหละ ก็จะพูดว่า อานาตาดาเกเดส อานาตาดาเกเดส แปลว่าเธอเท่านั้นครับ เธอเท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาดูพาดหัวการหาเสียงของสภามหานครโตเกียวกันครับ พอดีผมได้ใบปลิวเข้ามาในกล่องจดหมายที่บ้าน แล้วก็เป็นใบปลิว ของ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สภามหานครโตเกียวของเขตไทโตครับ ใบปลิวที่มาเนี่ยก็เป็นใบปลิวแบบเป็นขนาดหน้าหนังสือพิมพ์หนึ่งหน้าครับ แล้วก็มีพิมพ์ทั้งสองด้าน ก็จะเป็นแผ่นป้ายโฆษณาตัวแทนลงสมัครรับเลือกตั้ง ต่างๆเต็มไปหมดเลย ในเขตไทโตเนี่ยมีผู้ลงสมัครทั้งหมดเจ็ดคนครับ แล้วก็เขาจะทำการเลือกทั้งหมดสองคนจากเจ็ดคนนี้ ผมก็เลยอยากจะเอามาให้ดูว่าเขาใช้ พาดหัวยังไง ตัวรายละเอียดนั้นมีอีกเยอะแยะมากมายไปหากันอ่านได้ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูหัวข้อหลักๆแล้วกันว่าเขาใช้คำพูดอะไรในการแบบดึงความสนใจให้ไปอ่านกันครับ แล้วทีนี้ในใบปลิวนี้เราก็จะแบ่งเป็นช่องขนาดเท่าๆกันทั้งหมดเพื่อความเท่าเทียมใช่ไหม ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ตั้งแต่ชื่อพรรคถ้าเขาสังกัดพรรคใดนะ แล้วก็มีชื่อของผู้ลงสมัครเป็นตัวคันจิ แล้วก็มักจะเขียนชื่อแบบง่ายๆ ก็คือเขียนเป็นตัวฮิรางานะ เพราะว่าถ้าคันจิอ่านยากหรือว่าเขียนยากเนี่ย เขาก็จะเขียนคำอ่านเอาไว้ด้วย ให้คนลงคะแนนเนี่ยจำได้ เพราะว่าเวลา เลือกตั้งที่นี่เนี่ยเขาให้เขียนชื่อครับ ไม่ใช่ให้กาแบบบ้านเรา อ่ะ แล้วนอกจากข้อมูลชื่อแล้วก็จะมีข้อมูลประวัติส่วนตัวว่า เกิดที่ไหน โดยเฉพาะถ้าใครเกิดในเขตไทโตเนี่ยก็จะเน้นเลยว่าเกิดที่เขตไทโตอะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็มีข้อมูลการศึกษาว่าเรียนที่ไหนจบมาจบโรงเรียนอะไรจบมาวิทยาลัยอะไร แล้วตอนนี้มีลูกกี่คน แล้วก็บางคนก็เขียนงานอดิเรกออกมาด้วยครับ แล้วก็เคยมีประวัติการทำงานในสภามหานครมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็นอกจากข้อมูลต่างๆนี้ก็จะมีพาดหัวว่านโยบายหลักคือสิ่งนี้นะเป็นตัวใหญ่ๆเลย เราก็จะมาดูตรงนี้กันครับ แล้วนอกจากเรื่องพวกนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code ด้วยของบางคนนะ ก็ให้ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตาม Facebook Twitter หรือว่า Homepage ส่วนตัวของผู้ลงสมัครคนนั้นๆครับ อ่ะ แล้วผู้สมัครแต่ละคนเขาใช้พาดหัวอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับ เริ่มจากพาดหัวแรก ไทโทกุโตโตเกียวโตโอสึนางุ ไทโตกุโอโตเกียวโตโอสึนางุ แปลว่าเชื่อมเขตไทโตกับกรุงโตเกียว นโยบายเขาก็จะค่อนข้างกว้างแล้วก็ครอบคลุมหลายๆอย่างเลยครับสำหรับคนที่ใช้พาดหัวอันนี้ อ่า แล้วในพาดหัวนี้มีคำว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างก็คือคำว่าซึนางุครับซึนางุคือเชื่อมต่อเชื่อมโยงเชื่อมสายสัมพันธ์อะไรทั้งหลายใช้ซึนางุหมดเลยในที่นี้เขาใช้เป็นไทโตกุโตโตเกียวโตโอ ซึนางุ ก็คือเชื่อมเขตไทโตกับกรุงโตเกียวนั่นเองครับ ต่อมาอันนี้พาดหัวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในญี่ปุ่นเลยครับคือ 五輪より命重視しコロナ対策全力五輪より命重視しコロナ対策全力คำว่า五輪เนี่ยที่จริงอ่านได้อีกแบบหนึ่งเลยนะก็คือโอลิมปิกโอลิมปิกเพราะฉะนั้น五輪より命ก็จะอ่านได้ว่าโอลิมปิกより命โอลิมปิกโยริอิโนจิครับ อ่า พอฟังปุ๊บก็ อ๋อ โอลิมปิกเลยใช่ไหม ฟังออกไหมว่าเป็นโอลิมปิก ก็คือ โกริงโยริก็คือยิ่งกว่าโกริงหรือว่าโอลิมปิกเนี่ย อิโนจิ อิโนจิก็คือชีวิตครับ อ่า ชีวิตสำคัญกว่าโอลิมปิก อ่า พอจะเดาได้แล้วยังว่าหมายถึงอะไร ก็คือหมายถึง ให้ปกป้องชีวิตของผู้คนดีกว่าจัดโอลิมปิกนั่นเองครับ แล้วก็พูดต่อว่า จูชิชิโคโรนาไทซากุเซนเดกุ จูชิชิเนี่ยก็คือยกเลิกครับ ในที่นี้หมายถึงยกเลิกโอลิมปิกนั่นเอง แล้วก็โคโรนาไทซากุนิเซนเดกุ ใช้มาตรการป้องกันโคโรนาอย่างเต็มกำลัง เอ่อ อันนี้ก็คือเขาค่อนข้างเน้นไปที่การป้องกันไวรัสโคโรนาไม่ให้ระบาดมากขึ้น แล้วก็คัดค้านการจัดโอลิมปิกครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเขาได้รับเลือกเขาก็จะพยายามให้ยกเลิกโอลิมปิกไป เพราะจะเป็นตัวแทนอะไรอย่างนี้ อ่า ก็เสียงค่อนข้าง strong เลยครับ แล้วก็มีนโยบายอื่นๆที่เขาบอกไว้ข้างในเป็นรายละเอียดด้วยเยอะแยะเลย อ่า เรามาดูพาดหัวต่อไปกันครับ อันนี้จะกว้างมาก อาจจะเพราะว่าเขาต้องการแบบคงฐานเสียงต่อเอาไว้ เขาเขียนว่า今東京が頑張るとき私はやります。今東京が頑張るとき私はやります。ตอนนี้โตเกียวกำลังพยายามอยู่ ผมก็จะทำครับ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรบ้างก็เขียนนโยบายในรายละเอียดครอบคลุมมากทั้งเรื่องการศึกษาการเลี้ยงดูบุตร มาตรการป้องกันไวรัสโคโรนา การป้องกันเหตุภัยพิบัติ แล้วก็การจราจร แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อม อืม อันนี้ก็ครอบคลุมมากๆเลย แต่ว่าเราจะไม่ลงรายละเอียดกันครับ เดี๋ยวจะละเอียดกันไป แล้วก็พาดหัวต่อมาครับ อันนี้จะเน้นเรื่องเด็กๆมากๆเลยครับ เขาเขียนว่า โคโดโมนิยาซาชิโตเกียวเอะ โคโดโมนิยาซาชิโตเกียวเอะ ก็คือมุ่งสู่การเป็นกรุงโตเกียวที่เหมาะกับเด็กๆ โคโดโมนิ อันนี้ก็คือแก่เด็กๆใช่ไหม ยาซาชิ ยาซาชิก็คือใจดี หรือว่าเหมาะสมแก่การเลี้ยงดูเด็กๆนั่นเอง แล้วก็โตเกียวเอะ โตเกียวเอะนี่หมายถึงไปยังโตเกียวใช่ไหม คือไปยังโตเกียว ที่ใจดีกับเด็กๆ มันก็จะงงๆนิดๆ แต่ว่าอันนี้เขาจะหมายถึงอยากจะพัฒนาโตเกียวให้เหมาะสมกับเด็กๆนั่นเองครับ สำหรับผู้สมัครคนนี้เขาก็มีเขียนนโยบายมานิดหน่อยใช้ตัวอักษรค่อนข้างใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับของคนอื่นๆ นโยบายก็เลยจะน้อยลงไปนิดนึง แล้วก็เขียนประวัติของตัวเองต่างๆเอาไว้ด้วย อันนี้ก็ ให้ไปอ่านดูกันได้ครับ อ่ะ มาดูคนถัดไปครับ เขาบอกว่า 教育費で悩まない社会を作ろう教育費で悩まない社会を作ろう教育費で悩まない社会を作ろうแปลว่าสร้างสังคมที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเล่าเรียนกันเถอะ แปลว่านโยบายนี้ค่อนข้างจะเน้นไปที่เรื่องการศึกษาเป็นหลักๆเลยครับอ่า ยังไงบ้าง เริ่มจากคำว่า教育費教育費คำว่า教育เนี่ยแปลว่าการศึกษานั่นเองครับ พอเติมฮิที่แปลว่าแบบค่าต่างๆอะไรทั้งหลาย ก็เลยกลายเป็น教育費ก็คือค่าเล่าเรียนครับ แล้วก็นายามาไน นายามาไนมาจากคำว่านายามุ นายามุที่แปลว่ากังวล นายามาไนก็คือไม่กังวลครับ ไม่กังวลเรื่องค่าเล่าเรียน แล้วทั้งหมดนี้ขยายชาไก ชาไกแปลว่าสังคม教育費で悩まない社会を作ろうคำว่า作ろうเนี่ยก็คือสร้างกันเถอะ ก็คือมาสร้างสังคมที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเล่าเรียนกันเถอะ แล้วก็พาดหัวสุดท้ายครับわかりやすく伝わる政治わかりやすく伝わる政治แปลว่าการเมืองที่สื่อสารได้เข้าใจง่าย อ่ะทำไมเขาใช้อย่างนี้ เพราะว่าเหมือนเขายังมีจุดยืนว่าถ้าจะพูดอะไรทุกคนก็ต้องรับรู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนั่นเองครับ นโยบายของเขาก็ มีสั้นๆง่ายๆแบบเล็กๆน้อยๆ อือน้อยมาก <laughs> ข้อมูลไม่เยอะเท่าคนอื่นเท่าไหร่ครับ คำว่าวาการิยาสุกุ วาการิยาสุกุก็คือเข้าใจได้ง่ายทำให้เข้าใจได้ง่าย แล้วก็สตาวารุ สตาวารุแปลว่าสื่อสารได้ถึงก็คือแบบสื่อออกไปได้ คนที่รับฟังเข้าใจได้อย่างนี้ ส่วนคำว่าเซจิ เซจิอันนี้ถ้าอ่านข่าวบ่อยๆก็จะเจอเซจิก็คือการเมืองนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวาการิยาสุกุสตาวารุเซจิ การเมืองที่สื่อสารได้เข้าใจง่าย แล้วทีนี้เมื่อกี้ผมบอกไปว่ามีผู้ลงสมัครทั้งหมดเจ็ดคน แต่ว่า มีพาดหัวแค่หกพาดหัว เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาใช้พื้นที่โฆษณานี้เนี่ยเขียนเป็นจดหมายด้วยลายมือตัวเองหมดเลยครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนขึ้นมาเป็นพาดหัวเด่นๆ ก็เลยขอละไว้ละกันเนาะ เอาล่ะครับ แล้วนี่ก็คือพาดหัวที่เขาใช้ในการหาเสียงของ สภามหานครโตเกียวในเขตไทโตครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ Thai เป็นยังไงบ้าง เพราะตอนอยู่ที่ Thai ไม่ค่อยติดตามเรื่องการเมืองเท่าไหร่ ก็จะจำได้แต่ว่าจะมีรูปใหญ่ๆ มีกาเบอร์นี้ แล้วก็นโยบายสั้นๆเล็กๆ นิดเดียวจบ แต่ว่าของญี่ปุ่นนั้นเขาชอบอ่านกันแหละ เขาก็เลยแบบเขียนเยอะมาก มากมากๆเลยครับ เอาละครับ วันนี้ทบทวนคำศัพท์มาจากพาดหัวต่างๆกันซะหน่อย ซึนางึ ซึนางึ เชื่อมต่อ เชื่อมโยง โกริง โกริง อันนี้เขียนเป็นคันจิว่าโกริงก็คือตัวเลขห้า แล้วก็ริงที่แปลว่าวงแหวน โกริงก็คือโอลิมปิกนั่นเอง เพราะโอลิมปิกมีวงแหวนห้าวงครับ เคียวอิกุฮิ เคียวอิกุฮิ ค่าเล่าเรียน นายามุ นายามุ กังวล ชะไก ชะไก สังคม ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese ตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube และก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook ให้ Japanese ได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตะเกจิโยบิ เจอกันใหม่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ